Hello โอเยครับพบกับพวกเรานะครับ Steep Family หรือว่า Family TV ครับพวกผมโบ๊ทคุงนะ วันนี้จะเล่น Minecraft โปเกมอนหรือว่าใน mod Pixelmon เองครับ โอเคครับโปเกมอนตัวแรกของพี่นี่คือเขาจะให้แรกเกิดคือจะให้เริ่มเล่นนะฮะคือพี่เรียกฟูจิกิดาเดะโอเค โอเคเป็นโปเกมอนธาตุพืชครับโอเคฮะแล้วก็ แป๊บนึงนะครับ แล้วก็มีน้องๆอีก2คนครับ ชื่ออะไรแนะนำตัวด้วยครับ
21 TY ครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อผมครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง180ครับ
โอ้โห อีกคนหนึ่งครับ เราเหลืออีกคนหนึ่งฮะ ก็
ยูฮู
คนเดิมครับเจ้าเก่า โอ้โห นี่ฮะ
น้องเบียร์ครับ
โอเคฮะเบียร์ครับผมเบียร์ ในเบียร์ใช้โปเกมอนตัวอะไรของพี่ใช้ธาตุพืชฟูจิดาเดะ ดาเดะ
ผมใช้ท่าน้ำปิ๊บ
โอเคปิโป เฮ้ย
เอาจะบัตเทิลเลย
เอาจะ battle เลยเหรอบ้าแล้วของผมอ่ะของผมใช้ชาเมนเดอร์นะฮะ โอเคครับ อย่างแรกเราต้องไปตามล่าหาโปเกมอนเซ็นเตอร์เฮ้ย แป๊บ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  โปเกมอนเซ็นเตอร์แป๊บนึงแป๊บนึงมันอยู่ใกล้กันไปปะ เอ้ยแป๊บนึงไอ้แป๊บ นึงถ้าไม่ลง minimap นี่หาไม่เจอนะ โอเคเราจะคืนแรกของพวกเราครับ ที่เราจะทำการเวลโปเกมอนเราจับโปเกมอนของพวกเรา เราจะไปพักที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ เพื่อจะเวลโปเกมอนกัน โอเค
ที่นี่สินะ
โอเคครับ เราต้องหาแกะแล้วแกะจะหาจากไหนอะเราต้องฆ่าโปเกมอนที่ชื่อว่าอะไรนะโปเกมอนที่ตัวแกะเขาชื่อว่าตัวชื่อว่าอะไรนะตัวแกะ ที่เป็นธาตุไฟฟ้า
มีประตูไหมเนี่ยพี่
ประตูไม่มีอะพี่ว่าต้องเข้าตรงกระจกอะ
ทางนี้ เอาเลย
โอเจ
นี่ทางนี้
ไปเถอะมั้ง
ไหน
ทางนี้
โอ้ตาย ตกตายเลยเบียร์โหดอะ
ไปแล้ว
ดีนะอยู่ใกล้ๆกัน
ฆาตกร
โอ้
โอเคฮะ เราก็เจอประตูทางเข้าของ โอ้โหโบราณมากอะ ถ้าเราโดไปนี่มันจะพังมาพังใช่ปะ โอเคครับ
ลองสิพี่
เราจะโดเครื่อง เฮียใช้มือโดเลยเหรอช่วยตัดไม้กันไหมเราจะไม่พักที่นี่ครับเพราะที่นี่ร้อนเหลือเกิน มันเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์ก็จริงไอ้เบียร์เตียงเบียร์ช่วยทุบขนแกะในโปเกมอนเซ็นเตอร์ออกมาเลยครับ ทุบออกมาเลย
เอาเลยเหรอพี่
เอาเลยเราจะไม่อยู่บ้านนี้มันหลอนว่ะ ถ้ามันดูดีนี่พี่ก็จะอยู่นะ
อ๋อ
มันหลอนไป โอเคฮะเราก็จะเริ่มใน Minecraft เหมือนเดิมครับในการตัดไม้ครับมันถ้าไม่ตัดไม้ไม่ใช่ Minecraft ครับ เราก็ฉลาดไม่ตัดไม้โอ๊กนะเล่นตัดไม้พวกไม้ใหญ่ๆแล้วมาแปรรูป โอเคก็มีคนถามครับว่าทำไมพวกเราไม่เล่น
เรามีกี่คน
Minecraft Hardcore ต่อกันเบียร์บอกเขาหน่อย เดือนหนึ่งแล้วไม่ได้ลง Minecraft Hardcore เลย ทำไมครับเบียร์
อืม
เอาโอเคเลยพี่เป็นหัวหน้าพี่ต้องพี่บอกนะว่า ขี้เกียจครับ <laughs> ขี้เกียจ
เราเขาอย่างนี้นะครับ
คือพักไว้ก่อนคือเราไปติดโปรแกรมเราไปติดนี่เลยเราไปติดอะไรนะเบียร์ อะไรนะ
ติด
เราไปติดอะไรเนี่ยที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้ <laughs> นี่แหละครับติดไอ้ตรงนี้แหละครับติดไอ้โปเกมอนเนี่ยครับเราก็เลยไม่ได้รีวิว Minecraft Hardcore เลยก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเค แล้วก็สมาชิกใหม่ของเราครับใน Family TV ของพวกเราก็คือ คนใหม่ครับน้องพรมครับเป็นสมาชิกคนใหม่เลยของ Family เรานะฮะ ก็จะนานๆนานๆนะคนนี้จะมาโผล่ใน
มาวันนี้ครับ
Family ทีหนึ่งครับถ้าเป็นส่วนใหญ่ๆก็เป็นพวก มาม่าเบียร์ครับ ฟุกอะไรประมาณนี้ที่จะมาส่วนมากโผล่ในคลิปบ่อยที่สุด นะฮะ โอเคพี่ทำขวานก่อนแล้วกัน part แรกก็มีอะไรมากมายครับเราก็ตัดนู่นตัดนี่นะฮะตอนแรกๆนะเราต้อง ผมอย่าผมช่วยพี่ตัดไม้นะครับ
ครับผม
ผมเล่น Minecraft ที่ผม craft ของไปไหม
เป็นสิพี่
<laughs>
โอ้โห
อ้าวผมเอาไม้จากพี่ไปดีกว่าเอาผมมา เอาไปขุดหินเลยเราจะย้ายบ้านกันเราจะไม่อยู่ที่นี่เพราะมันพี่ว่า มันหลอนมากผมช่วยตัดขนเอาขนแกะมาก็ได้
มีบาร์ป่าช้า
แล้วก็ ไอโปเกมอนเซ็นเตอร์ไอที่ฮิวเนี่ยพี่ว่าพี่ทุบเลยนะทุบเลยนะ คือถ้าไม่มีฮิวไม่เป็นไรหรอกมั้งพี่ว่า โอเคครับ เฮ้ยทุบนี่เราต้องหาเพชรใช่ไหม นี่คือการ ทำลายที่ไม่ดีนะครับถ้า ที่เรารีวิวเกมกันมันจะไม่ดีครับแต่พวกเราทำครับ อะไรที่มีพวกเราทำครับ โอเคครับก็เราจะบอกวิธี craft คนเล่นไปเลยทีเดียวนะเบียร์นะว่า craft ยังไงโอเค ข้อคลิปนี้ ในของพวกเราครับมีสาระแล้วก็ ปนมีสาระและไม่มีสาระอยู่มากมายครับ <laughs> พูดเหมือนดูดี
ผมว่ามันจะไม่มีสลามกว่านะพี่
เอาไปใช้ได้หรือเปล่า
พูดเหมือนดูดี โอเคเราก็เริ่มตัดไปเลยคืนนี้เราจะเริ่มตัดครับ ตัดไม้ทำลายป่านะฮะเพื่อจะไปสร้างที่อยู่ที่มันโล่งกว่านี้ เราจะไม่อยู่ในไบโอมมันเพราะเราต้องเดินกันอีกเยอะเลย โอเคฮะ เบียร์ใครที่ชอบเล่นไหมครับเราจะทิ้งลิงก์โหลดให้เขาเล่นไหม คือนี่คุยกันสดๆไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยใช่ไหมเนี่ยคือว่าแม่งเอาตรงนี้แหละคุยตรงนี้แหละ
อัดเมื่อกี้อะพี่
ในคลิปนี่แหละ <laughs> โอเคถ้าใครอยากเล่น mod โปเกมอนนะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ ด้านล่างใต้ description เลยนะฮะก็ เดี๋ยว แถมตัวติดตั้งแล้วมั้ยเบียร์ตัวติดตั้งกันไปเลยเนาะ
โอเค
โอเค จะได้เล่นไปเลยแบบว่าไปแค่ลบตัวเกมตัวเก่าของคุณครับแล้วก็สามารถเล่นเซิร์ฟ <laughs> ไม่เล่นเซิร์ฟสามารถเล่น mod โปเกมอนได้เลยนั่นแหละ โอเคครับ ขั้นแรกก็ตัดตรงตัดเตียงครับตัดตรงตัดเตียงเราต้องหาขนแกะไปทำเตียงครับผม
โอ้ได้หนึ่งกล่องละ
ขนแกะแดงแล้วก็ไปทำด้วยเผื่อไปทำพรมปูบ้าน โอเคฮะถ้าน้องๆคนไหน
เอาพี่
สนใจอยากจะเล่นกับพวกเราก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะเบียร์เนาะ ก็เดี๋ยวพี่จะบอกว่าถ้าวันไหนถ้าพวกพี่ว่างจะได้มาเล่นอยู่ในคลิปด้วยกันกับพวกเรา นะฮะ
แต่ว่าต้องดูดึก
อยู่ดึก <laughs> วันนี้ ตอนนี้กี่โมงครับเบียร์ ตี 3
ตอนนี้ก็ตี 3 5
ที่ 3 แล้วตี 4แล้วพี่
<laughs> ต้องอยู่ดึกนะคือพี่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะก็มีงานเยอะช่วงนี้งานยุ่งแหละ
เราไปทางคาว
แล้วที่บอกเลยครับที่เล่น Minecraft Hardcore ไม่ได้ก็พวกพี่งานยุ่งครับติดเรียนติดสอบติดทำงานครับมันก็เลย มีเวลาน้อยมากที่จะมานั่งเล่นกับพวกน้องๆในคลิป นะจ๊ะ โอเคพี่ได้มาเยอะพอสมควรแล้วเบียร์เราก็พอแค่นี้นะไป ทุบไปเลยตรงนี้เป็นเมืองร้างไปแล้วทุบไปทุบไป โอเคครับ
อืม
โอเคขนแกะสีขาวเราต้องใช้ขนแกะสีขาวเราต้องทำเตียงนอนกันละเบียร์
คุณแก่ทำแล้วเรียบร้อย
ได้3เตียงปะ
ได้ครบ มีเกินด้วย
เกินด้วยโอเคทำไว้เผื่อมีคนอาจจะมาเล่นกับเราเราต้อง save ให้น้องๆเขา ทำไว้ทำไว้ทำไว้
เราจะเดินทางไง
ตรงนี้น่าจะมีวัดป่ะเราต้องการ redstone เพื่อทำอะไรนะพีไอเครื่องฮิวเลือดอะโปเกมอนอะ ตอนนี้ frame rate พี่
แต่ตอนนี้หิวมาก
แล้ว ถ้าเกิดโปเกมอนเราตายเราหาที่คือไม่ที่ไหนนะพี่
ใช่ดินั่นแหละทุบไปแล้วนั่นคือปัญหาพวกเรา
โอ้
อย่าให้รู้นะใครทุบ
อย่าให้รู้นะ
อย่าให้รู้นะแม่งทุบที4เครื่องเลย โอเคฮะก็เรามารวมกันที่หน้าโปเกมอนเซ็นเตอร์กันดีกว่าเราจะเริ่มออกเดินทางกันเลยในคืนแรกนะครับผม โอเคเตียงก็ได้พอสมควรแล้วครับนี่คือทุบเตียงไม่ได้ทุบว่าเราคือเราต้องการแค่6อันไอ้9อันใช่ป่ะ3เตียงเพราะเราจะเล่นกันแค่นี้แต่ในเผื่อจะมีน้องๆเข้ามาเล่นกับพวกเราเราก็เลยต้องทุบเตียงเผื่อไว้ครับทำเตียงเผื่อน้องๆเพื่อจะมาเล่นเผื่อมีมันมีแน่นอนคนจะมาเล่นในคลิปมาเล่นกับพวกเรามีแน่นอนแล้วก็มีเยอะด้วย นะฮะ ไหนจะมาม่าอะไรมอส
มันใจตังค์นะพี่
ฮะ
มันใจตังค์นะ
เมื่อกี้ผมเห็นผลึก
มีคนมาเล่นเนี่ย
บางคนอยากเล่นกับพวกเราไง
ผมจำได้ว่ามีผลึก อยู่
โอ้เจ็บมาครับมาเราเริ่มออกเดินทางกันเฮ้ยกล่องคราฟเบียร์กล่องคราฟด้วย
ลองของครับเมื่อกี้
ตอนนี้ก็โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับได้กลายเป็นที่รกร้างมาเลยนะครับ อุ้ยเฮ้ย
เอา
ทำไมผมต่อยอย่างนั้นอ่ะผมไปทำเบียร์ทำไมอ่ะ พี่ใส่ไม่ดี
เอาต่ออีกทีเลยอีกสองที
ไม่รู้
จะตาย
อย่าตายอย่าตายเบาๆพวกเราก็เริ่ม ปะเดินตามพี่มาดีกว่า
พี่รอตรงนี้ก่อนได้ป่ะขอตายก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวจริงๆอะตอนนี้
โอเค เฮ้ยเราจะเริ่มโอ้โหของตกด้วย
ของตกอีก
สักครู่ครับของตก <laughs> แป๊บนึงนะ สักครู่ครับ โอเคฮะก็มาต่อนะครับโอเคเมื่อกี้การของตกว่าโอ้ มาโอเคปะไม่ตายของตกแล้วครับพี่จะทำการใส่เกมรู้เรียบร้อยแล้วโอเคปะ แล้วเริ่มออกเดินทางเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวขุดไม่ได้อ่ะ เรียบร้อยเก็บมา
ไปไปไป
โอเคฮะเราก็จะเริ่มตามล่าไม่เติมไม่ได้เติมไม่ตามล่า <laughs> เริ่มหาที่สร้างที่อยู่อาศัยของพวกเรานะครับ ก่อนที่จะ โอเคเรื่องโปเกมอนตอนนี้เราก็เดินผ่านได้ก็ดีครับตอนนี้ยังพยายามไม่ไฟครับเพราะเหยียบโปเกมอนเราจะเจ็บ พอรู้สึกว่าตรงนี้เป็นเขตที่โปเกมอนเวลสูงเยอะเนาะเบียร์เนาะ โอเคครับผม
โอเคห้ามเกิดเรื่อง15ถ้าจะตี
พี่ว่าห้ามเกินเวล6ด้วยมั้งพี่ธาตุพืชว่ะเวลยากว่ะ ธาตุพืชที่เป็นธาตุที่เวลยากป่ะเบียร์เวลยากเนาะ
ไม่อยาก
ธาตุน้ำนี่ยังง่ายสุดเลยป่ะธาตุน้ำใช่ป่ะ
ธาตุไฟนะ
ธาตุไฟนี่โอ้โห เวลแต่พลอยคิงอะ โอเคครับน้องๆโอเคครับคาคาชิกับคาคาตูครับสกรีนนะครับ ดำดินอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ยทำไมดำดินน่ะ
ไปพี่
เบียร์ดำดิน โอเคเราเริ่มจะปักฐานข้างหน้ากันดีกว่าครับคงไม่ไกลจากที่นี่สักเท่าไหร่ให้มันพอโล่งนะเบียร์เนาะ คือมันจะ เราสร้างที่โล่งๆกันดีกว่าจะไม่สร้างกันไกลมาก เอาตรงที่มีลาวาไหมจะได้โปเกมอนโยนลงไป
มี
เปิดคลิปแรกมาก็เริ่มเกรียนเลยนี่หว่าพวกเรา โอเคฮะ
เป็นคนนำ
เดี๋ยวเราต้องตามล่าครับไม่ตามล่าเราต้องหา redstone เพื่อจะมาทำ PC นะฮะแล้วก็ ทำรถไฟพี่บอกใครที่จะเลี้ยง อะไรนะไฟกอนนะฮะจับตัวนี้ครับไอตัวเล็กๆตัวนี้นี่คือความรู้ที่เล็กๆน้อยๆนะครับบางคนเห็นไฟกอนต้องการจับไอตัวนี้ครับ
อืม
พัฒนาไปจะเป็นไฟกอนครับโอเคนะบางคนเขาไม่รู้ไงเราต้องบอกเขาไว้ก่อนว่า
ร่างแรกร่างสองแมงวัน
บอกแล้ว สาระเรามีและก็ปนไม่มีสาระไปอีกมากมาย <laughs> พอละตรงนี้แหละ โอเคพี่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละโอเค ตรงต้นไม้เลย
ตรงไหนพี่ตรงนี้เหรอ
ตรงต้นไม้เลยไหมเบียร์พี่ว่า ตอนนี้มันยัง generate แบบไม่เสร็จครับพี่ก็กระตุกนิดหน่อยเพราะยัง generate แบบไม่เสร็จเลยโอเคครับผม ตรงที่
อ้าว
มี
เบอร์พาสู้
เอ้าวิวัฒน์ไฟ
เอาแล้วเอาแล้ว
ร้อย
หนีดี
โอเคเอา
วิ่งหนีได้ ไปแล้ว
ตายแล้วน่ะ
ตัวนี้ไอตัวนี้เขาที่เราเรียกกันเขาชอบเทียบเรียกว่าลิงแดงแต่ตัว
ไม่ตายไม่
ในเกมในหนังเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะแม็กอะไรนะ
แมงแล้วมาซะ
พอครับอย่านึกชื่อได้พี่อะไรเนี่ยพอบอกแล้วมีสาระและไม่มีสาระปนอยู่มากมายครับ เอาตรงนี้นะตั้งแต่เด็กพี่ไม่เคยดูโปเกมอนเลยนะเคยดูอ่ะ The Movie แล้วก็ไม่กี่ตอนเอง ส่วนมากที่พี่ดูส่วนมากมากพี่ดูแค่โปเกมอนส่วนมากไอ้ดูโดเรมอนไม่ได้โปเกมอนดูโดเรมอน
เดี๋ยวได้มั้ง
<laughs> โอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะพัฒนากันไปตามคลิปพวกนี้ไปเลยกันว่าจะเริ่มรู้จากชื่อโปเกมอนไปเรื่อยๆนะฮะ ก็โอเคครับเราจะปักฐานปักหลักอยู่ตรงนี้กันนะครับโอเคก็เดี๋ยวให้น้องพรมไปตัดไม้ดีกว่าใช้แม่งเลย
ครับผม
ก็คลิปแรกไม่มีอะไรมากครับคลิปแรกก็คือทำนี่ครับสร้างบ้านครับ ประมาณนี้ก่อน ทำบ้านเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มตามล่าปลูกเอ้ยเบียร์สร้างตรงนี้ลำบากพี่ว่า มันจะปลูก ต้นเชอร์รี่ไม่ได้ใช่ไหม
อือฮึ
เอาไงดีอะ ไม่ได้ไปขุด
อันนี้เก็บสายไปสร้างที่อื่นก็ได้
เดี๋ยวขุดดินก็ได้มั้งพี่ว่าดีวะ เนี่ยตรงนี้แหละโอเค โอเคครับพี่เป็นคนที่แน่นอนครับไม่ไขว่เขวไม่ไอ้นี่ครับ เป็นคนคิดแล้วคิดเลยครับทำแล้วทำเลยครับ
โยนใจทำของใส่มา
<laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าเปลี่ยนที่อยู่เลย โอเคอยู่ใกล้ริมน้ำครับฮวงจุ้ยที่ดีครับ หน้าทะเลหลังภูเขาครับ โอเคครับกล่องพวกเราก็จะใช้ด้วยกันครับ
เล็กใช่ไหม
กล่องพวกเราก็จะใช้ด้วยกันครับ ถ้ามีคนมาเล่นนี่ไม่แน่นะฮะเราต้องล็อกกล่อง <laughs> โอเคครับ ก็บอกเหมือนที่รีวิวตอน แรกๆนะใครจะเล่นนะครับ พิมพ์มาเลยใต้ description นะเดี๋ยวพี่ถ้าพี่ตอบกลับก็เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันครับผม ทำไมพี่ยัง frame rate พี่ตกเยอะมากตอนเนี้ย พี่เลยกระตุกวะ แล้วเป็น mod โปเกมอนด้วยนะโหหนักชิบหาย
สร้างง่ายไปนะพี่บ้าน
อะไรนะ
สร้างง่ายไปนะ
เขาเรียกว่า
แบบเดิมๆเลยอะ
ศิลปะไงโหสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เบียร์ผมมันดูถูกพวกเราอ่ะมันบอกว่า สร้างง่ายไปนะ
เอาไงอะพี่
มันบอกว่าเดิมๆนะสี่เหลี่ยมเนี่ย เฮ้ยเบียร์ไอ ผมไม่รู้อะว่าในการสร้างบ้านสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ โอ้โหแม่งสุดยอดแล้ว ใช่เบียร์
มันก็ง่ายไปจริง
<laughs> โอเคฮะก็โปเกมอนธาตุพืชแพ้ชนะธาตุอะไรนะเบียร์
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวขอเก็บ
โอเคครับ
โปเกมอนธาตุพืชแท้ธาตุไฟ
แพ้ธาตุไฟนะฮะก็เราจะเวลกันเองก็ไม่ได้ครับ เพราะเราพี่ไปตั้งค่าว่าไม่ให้เวลกันเอง เวลกันเองแล้วไม่ได้ EP เมื่อกี้โปเกมอนเบียร์ท้าไฟเองใช่ปะ ใช่ปะ โอเคตอนนี้เหมือนตามที่พี่บอกครับว่าเรายังเวลกับตัวอะไรไม่ได้ครับเพราะเป็นโปเกมอนที่
ตกตก
เวลยากพอสมควรครับโปเกมอนธาตุพืช ไม่รู้ใครบอกเวลง่ายกูไม่รู้อะแต่กูเวลยากอะกูเพิ่งเคยเล่นอะ ก็เพิ่งเคยเล่นมาแล้ว3 เดือนครับ เพิ่งเคยเล่นครับเอ้ย2 เดือนสิโปเกมอนเนี่ย โอเคครับ ไอ้เฮียแล้วพี่อยู่ที่สูงอะเบียร์เอ้ย
โดนเลย
เบียร์ช่วยทำเตียงก่อนดีกว่าไหมพี่ว่าทำเตียงก่อนดีกว่าไหม
ผมเห็นด้วยผมจะตาย
พี่ว่าพี่เห็นด้วย
อ่ะเรียบร้อย
โอเคครับแล้วจะลงยังไงอะเบียร์เอ้ยให้พี่ลงก่อนดิ โอเคครับเฮ้ยไม่ต้องใหญ่มากก็ได้มันคนคงไม่มาเล่นกับเราเยอะแยะขนาดนั้นหรอก
ทำไปเถอะ
โอเคก็กระตุกนิดหน่อยครับเพราะตอนนี้ frame rate ตกครับ โอเค
เฮ้ยมึงเดี๋ยวกูหมดดิกูจะตาย
เอาทาง
โอเคครับเราก็จัดแบบเดิมๆครับไม่มีอะไรแบบว่าที่ ง่ายๆเรียบง่ายครับ โอเค ก็ใครว่างช่วยเปลี่ยนเป็นพื้นไม้นะเป็นพื้นไม้อกอะ เป็นไม้อกเลยอะเพราะพี่ชอบไม้อกมาก สีขาวยิ่งดีเลย โอเคครับบ้านเราก็
โอเคพี่ เอาช่องว่างหน่อย
ยังไม่ได้อะไรมากมายครับ โอเคโอเค โอเคครับเราก็ เริ่มทำในคนสร้างบ้านคนนี้ก็คือจะเป็นน้องเบียร์ที่ในการสร้าง ก็เดี๋ยวคงจะผ่านไปหลาย part แหละของตัวเต็งๆใน Family เราคงจะมาโผล่อะใช่ไหมเบียร์
ครับ
ตัวเต็งใน Family คงจะมาโผล่เพื่ออีกก็อีกหลาย part แหละกว่าน้องๆมันจะ มานั่งเล่นโปเกมอนกัน โอเคใครได้ไม้ก็ไม้ไปไว้ในกล่องก่อนเลยนะ พี่ลองเอาธาตุพืชสู้พลอยคิงจะชนะปะวะ
เอาไว้
มาครับโชว์ความโง่ให้คนในนี้ดูครับ ไฟ จริงยังเลยไฟยังเลยนะครับโอเค แล้วก็พลอยคิงครับสู้กับพลอยคิงครับฟูจิงาเดะสู้กับพลอยคิงครับผม บับโอ้โหไม่เข้า
อุ้ย
พลอยคิงก็สู้ไม่เข้าพี่ตีเข้า
เหลือจริงเหรอแล้วพี่
โอ้โหพี่กับพลอยคิงเหรอ <laughs> โอเค
ตอนนี้หิวจะตายแล้ว
โอเคครับเวลขึ้นนะตอนนี้เวลพลอยเวลฟูจิกิอาเดะเป็นเวล6แล้วฮะ โอเคครับ ก็ในการที่จะเวลพลอยคิงก็ลำบากอยู่ฮะลำบากอยู่เพราะโปเกมอนเราเวลน้อยเพราะพลอยคิงตอนนี้พลอยคิงเวลสูงเยอะเหมือนกันครับเราต้องทำใจครับตอนนี้เราไม่มี ไอ้นี่ครับไม่มีอะไรเบียร์ไม่มีที่ฮิวครับฮิวเลือดของโปเกมอนนั่นเอง โอเคฮะ เราต้องทำสวนปลูกข้าวด้วยครับผม
นี่พี่ผมนี้ริวอ่ะ ผมนี้ริว
เจอทำอะไรไม่ได้อะโปเกมอนก็ไม่มีอะ ปล่อยมันไปอะเดี๋ยวฆ่ามันทิ้งอะ
ผมเจอคนดัง
ใครคนดัง
ไผ่
ไผ่พงศธร
ไผ่ฮอร์โมน
ไผ่ฮอร์โมนอ๋อกูไผ่พงศธรไอ้เหี้ยโทษที กูไปนู่นเลยอะ ไผ่พงศธรไอ้เหี้ย อาสยามเลย
ไอ้การเล่นเราอ่ะ
<laughs> โอเคครับเมื่อกี้น้องเขาได้เจอไผ่ฮอร์โมนครับ เดี๋ยวเจอพิต้าล็อกเลสเรานะฮะ ฮอร์โมนครับ โอเคพี่จะปลูกข้าวไว้ข้างๆฟาร์มนะ โอเคฮะก็ part แรกครับแล้วก็
โอ้
พักกันเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ part ที่2กันดีกว่า ช่วยกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ชูโบชูโบ
ยี่